สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะพามา ทำแบบว่าสายหาเงินในเกมนะครับ สายลงดันแบบว่าบางคนไม่อยากจะเป็นสายนักธุรกิจดองของ หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมธุรกิจนี้ก็ ผมว่าทำได้สบายๆดูนะครับ ดูของแล้วกันนะครับ ของผมหมดไปประมาณ หกสิบ เอ็ม นะครับตีในการตีบวกซื้อของมาตีบวกนะครับผมนี่ จะเป็นหน้ากากนะครับหน้ากากหน้ากากมวยปั้มนะครับบวกบวกหกอสามแปดในกามารีนบวกหกอสามเก้าเท้ามารีนสามบวกหกอสามห้าโคมบวกหกอสามเจ็ด บวกอ่ามงควีนบวกหกอสามห้า ไส้กรอก บวกหกอสี่เอ็ดนี่คือผมตีแค่อแบบว่า อ่าพอได้เล่นนะครับ ไม่ได้ว่าตีอดีนะครับนี่แต่สำหรับบางคนก็อาจจะว่าแค่นี้ก็ดีแล้ว แต่อันนี้มันคืออแบบว่าเริ่มเริ่มต้นแบบว่าไม่ต้องงบหนักเกินไปในการที่จะเอาแค่มาลงดันนะครับ แค่ลงดันฮิตในฮิตนี่พันห้า special พันสามนี่ก็ถือว่าพอแล้วนะครับ mana หกพันอีกพอแล้ว แพงหน้าฉลามอย่างเดียวครับ ถ้าทั้งหมดของพวกนี้นะครับ รวมไปเลยว่า หกพันหน้าฉลามก็ เจ็ดพัน บาทรวมรวมไปแล้วนะครับ ชุดนี้จะหมดประมาณ อ่าเดี๋ยว เจ็ดหกสิบ เอ็ม ก็ประมาณ M เจ็ดสิบ เจ็ด เจ็ดห้าสามสี่สองประมาณ ห้าพัน กว่าบาทครับ ห้าพัน กว่าบาทนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพามาลงดันเลยดีกว่าว่ามัน มันแรงไหมนะครับอืมมันแรงไหม มันแรงไหมเดี๋ยวผมพามาลงดันให้ดูเลยว่ามันดีไหม ชุดนี้ นะครับผม คือแบบเราลงแบบไม่ต้องใช้มานานเลยนะครับผมเราลงแบบไม่ต้องใช้มานานเลย เราจะ มีอยู่อันหนึ่งนะมานานเรามีอยู่หนึ่งอัน ใช้อาจจะใช้นิดหน่อยนะครับผมแล้วแต่เราเลยจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ เพื่อความรวดเร็วนะครับผมไม่ใช้ก็ ช้าหน่อย นะครับผมเห็นปะนี่เราได้มานานละนี่เราใช้ได้ละมานา เรามีมานาฟรีละ อ่าถ้าทุกคนลงนะผมแนะนำนะ ถ้าสายแบบว่าจะมาหาเงินจริงๆต้องหาวันละเกือบ สิบ เอ็ม นะครับผม วันละ สิบ เอ็ม นะครับทุกคนต้องหาหนึ่งอาทิตย์ทุกคนจะได้ทุนคืน หนึ่งอาทิตย์นะครับถามว่า สิบ เอ็ม คุณต้องฟาร์มกี่ชั่วโมง สิบสองถึงสิบห้า อะไรก็ว่าไปนะครับผม อ่าเงินอย่างเดียวมันไม่ได้นะครับมันต้องขายของเลยที่เราได้ในด่านอาจจะเป็นพวกใบบวก อ่าชิ้นส่วนมีเดียมชิ้นส่วนไฮกันแตกอะไรนะครับหนึ่งขอบทองนะครับขอบฟ้าต่างๆอะไรนะครับขอบฟ้าบางคนเอาไปย่อยนะครับผมนะขอบเขียวบางคนเอาไปย่อยแต่ส่วนตัวผมผมขี้เกียจย่อยผมไม่ชอบย่อย ผมไปโยนร้านหมดเลยครับผม ดูนะครับ อ่าแต่อันนี้แค่ชุดอย่างเดียวนะครับไม่รวม ห้าพัน นะครับ ห้าพัน ไม่รวม skill นะถ้า skill ร่างดีบวกแปด E บวกแปด นะครับ มันก็จะ อ่า แต่ผมว่าของเนี้ยสองอาทิตย์ผมก็คือ อ่า อาทิตย์ ถ้าทำแบบนี้เลยนะ สองอาทิตย์ผมก็คืนทุนแล้ว ภายในถ้าทุกคนตั้งใจเล่นนะครับ สองอาทิตย์คืนทุนอีกหนึ่งเดือน ทุกคนตั้งใจฟาร์มทุกคนจะได้ของ ทีนี้ทุกคนจะเติมของไปลงวอล พี วี พี อะไรได้ทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ต้องแบบว่าไม่ต้องลงทุนเสียตังค์กับเกมนี้เลยนะครับ มันลงทุนเหมือนอารมณ์เราลงทุนแค่ครั้งเดียวอย่างเงี้ย อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ มันก็ผมว่ารายได้ดีนะ ถ้าคนขยันขยันเดือนนึงเป็นหมื่นนะ เดือนนึงหลักหมื่นนะ เออ อันนี้ก็คือส่วนตัวผมผมว่างด้วยแหละ ก็พูดตามตรงเพราะว่าผมดองของไว้ ผมรอของเข้าอะไรเงี้ย ผมถึงขาย เนี่ย เนี่ย พยายามอย่าให้มันตายหมดนะครับ ถ้ามันตายหมดเนี่ย ของเราจะเก็บไม่ทัน ถ้าตายหมดนี่ของเราจะเก็บไม่ทันนะครับ อืม เกมมันจะไอ้นี่ดีเลย์นะครับผม เพื่อไปบวกนะครับ เพื่อมีไปบวก มันต้องให้เหลือเวฟไว้ตัวหนึ่ง แต่บางทีผม ถ้าผมรีบๆผมก็เอาไปหมดเลยนะครับ ไอ้ตัวนี้อันตรายมาก ตัวนี้อันตรายมาก อยากให้มัน โอ้โห ว่าแล้ว โอ้โห อันตรายมากจริงๆไง ไอ้ตัวนี้ ไอ้สอง ดูดิ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย สองพี่น้องนี่ ไอ้หัวทอง ไอ้หัวทองร่วงไป คือหัวใจเราก็ไม่เสียนะครับ อืม เพราะเราได้ฟรีนะครับ เรามาดูกันนะครับ ว่าของแค่นี้ งบแค่นี้ลงดันว่ามันจะคุ้มไหม จริงๆผมไม่ค่อยมัน ผมไม่ค่อยลงดันนะครับ ผมไม่ค่อยลงดัน ผมไม่ พี วี พี ผมไม่อะไรเลย คือผม อ่า เป็นสายดองของอย่างเดียวเลยนะครับ ถ้าใครอยากให้ ให้ผมมาเผยว่า เออ ผมดองอะไร หรือว่าดองอะไรดีพี่อย่างเงี้ย ก็ลองไอ้นี่มาได้นะครับ เดี๋ยวผมวันไหนผมจะเปิดคลังผมให้ดูว่า ดองอะไรมั่งนะครับ เพราะว่าดองมันใช้เงินมันไม่ต้องใช้แรงอย่างเงี้ยครับ อย่างนี้มันเขาเรียกว่าใช้แรง อุ้ย ทีเดียวลั่นเลย <laughs> ทีเดียว ทีเดียวครับ ลั่นเลยครับ ของงบแค่นี้นะ ของงบแค่นี้นะ ผมทำแบบว่างบแบบว่าพื้นฐานเลยนะ เออ งบพื้นฐานนะ แต่สำหรับบางคนอาจจะไม่มีงบ ห้าพัน หกพัน อย่างเงี้ย แต่ส่วนตัวผมแนะนำว่าถ้าคนจะลงดันจริงๆ ให้ทำของอย่างผมมาแล้ว มันจะจบเวลาไว และมันจะได้เงินคืนทุนไว ไม่ ถ้าทุกคนขี้เกียจเล่นวันละแปดชั่วโมง ยังไงสองอาทิตย์ทุกคนก็คืนทุน ยังไงสองอาทิตย์ทุกคนก็คืนทุนครับ สองอาทิตย์คืนทุน สองอาทิตย์คืนทุนก็คิดเอานะครับ ที่เหลือก็เป็นกำไรของคุณแล้วกันในการเล่นเล่นจนเซิร์ฟปิดนะครับ คุณจะพัฒนาของหรือไม่พัฒนาของก็แล้วแต่นะครับ ถ้าใครอยากอย่างเงี้ยถามว่าพัฒนาอะไรอีก พัฒนาได้อีกครับผม โอ้ไม่จบเอสเลยทีนี้ สูตรแบบประหยัดไม่จบเอสเลยเผื่อกันแตกตกใช่ปะไอ้นี่รถที่ไอ้นี่รถทีเดียวร่วงเลยร่วงอีก นะครับเห็นปะนี่คือขนาดช้าก็จะจบประมาณยี่สิบเก้าวิ นี่คือแบบช้านะพลาดพลาดอันนี้เขาเรียกว่าพลาดทุกทีก็จะจบเอสแหละครับ พลาด ก็ลงดันจีนก็ไม่เกินสไม่เกินสามนาทีรวมโจ๊กนะครับอืมถ้าช้าๆหน่อยครับไม่เกินสามนาทีรวมโจ๊ก ก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี ตามนี้เลยนะครับแต่ถ้ากดคูณอ่ากดคูณจะได้เงินเยอะกว่านี้นะครับเพราะว่าตรงนินจาจะตกเป็นเหรียญทองเหรียญละร้อยก็คิดเอาครับแค่นินจาก็ได้หลายพันแล้วนะเป็นพันหลักพันนะ แต่ถ้าได้กันแตกอันนี้อย่างชุดนี้ไม่ได้กันแตกไม่ได้ไม่ได้อะไรเลยนะครับมันก็จะได้ตามประมาณนี้ นะครับ เพื่อใครอยากจะเอาไปหาตังค์นะครับเซตนี้เลยนะครับ ถามว่าถ้าบางคนพี่ครับตีบวกไม่เป็นอ่ะถ้าใครอยากให้ผมสอนตีบวกแบบว่าใช้งบแบบว่า ประหยัดหน่อยแต่ว่าไม่ได้ประหยัดมากก็ลองไอ้นี่แล้วกันนะครับลองคอมเมนต์มากันได้เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ สอนในการตีบวกทำเซตลงดันนะครับเพราะว่าผมตีแต่ผมไม่ได้อัดคลิปไว้ไงเพราะว่าผมก็จะสนุกสนุกไงมันดันติดไงผมตีสนุกสนุกมันดันติดไง มันดันติดไงผมก็เลยผมก็ ผมก็เลยงงเพราะผมตีปกติอยู่แล้วผมไม่ได้ตีบวกมานานแล้วนะครับมันดันติดดีไงอืม ให้จะให้มันแตกแต่มันดันติดไง โอเคครับทุกคนนะครับใครอยากดู อะไรคอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวผมทำให้ได้ทุกอย่างนะครับผม